ข้อมูลการขับขี่แล้วก็ตัว Cruise Control ค่ะ ด้านซ้ายมือหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนรองรับกับระบบนำทางหรือว่าแผนที่นั่นเองค่ะ แล้วก็ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ วันนี้ค่ะเกจะพาทุกคนนะคะมาชมกับ Toyota Hilux Revo นั่นเองนะคะวันนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆและเป็นรูปแบบ สี่ ประตูด้วยนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าคันนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ Toyota Hilux เนี่ยเขามีมาอย่างยาวนานค่ะโดยมีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและมีการพัฒนา มีการปรับโฉมนะคะมาจนถึงปัจจุบันนี้รุ่นที่ เก้า เจนที่ เก้า กันแล้วค่ะแต่ว่ารถที่เราจะแนะนำในวันนี้นะคะอยู่ในกลุ่มของเจนที่ แปด ค่ะโดยมีการเปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยของเราด้วยนะคะในปี สองพันสิบห้า ค่ะแล้ววันนี้ค่ะจะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้เลยกับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี Rocco Double Cab โฟร์ Wheel Drive รถปี สองพันสิบแปด ค่ะราคาป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆแล้วดูเท่มากๆค่ะเพราะว่าเขาเป็นหน้า Rocco นั่นเองตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะคะมีการตกแต่งค่ะตรงด้านหน้านะคะเป็นสีดำตัดกับสีเทาได้แบบลงตัวมากๆนะคะสำหรับในส่วนของกระจังหน้ามาพร้อมกับช่องลมด้านในนะคะสีดำเงาแบบนี้รวมไปถึงกับช่องลมด้านล่างสีดำเช่นเดียวกันค่ะตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี นะคะและยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าต้องบอกว่าในส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยเขาก็จะมีการนะสีดำให้แบบดูเข้ากันได้แบบลงตัวนะคะมาพร้อมกับความสปอร์ตความเท่นะคะและที่สำคัญยังสามารถที่จะพาคุณนะคะลุยไปได้ทุกสถานการณ์อีกด้วยค่ะแต่ก่อนที่เรานะคะจะพาทุกคนค่ะไปยนต์ชมรอบรอบตัวรถจุดแรกเดี๋ยวเกดจะพาทุกคนนะคะมาชมกับเครื่องยนต์กันก่อนเลยว่าตัวสภาพนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ แล้วมาดูกับสภาพเครื่องยนต์ค่ะทุกคนค่ะนี่คือเครื่องยนต์สภาพเดิมๆของเขาเลยนะทุกคนเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะเกียร์ไม่เคยโดนผ่าค่ะสภาพเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยค่ะตัวนี้ถือได้ว่าเป็นรถคัดสภาพเกรด A เลยนะคะคันด้านหน้าสภาพเดิมๆจะมีด้วยกันสามชิ้นส่วนนะคะสภาพเดิมๆเลยค่ะสังเกตรูน็อตแต่ละจุดสภาพเดิมๆเช่นเดียวกันแล้วก็นะคะนี่น็อตคันด้านหน้าแบบนี้นะคะไม่เคยโดนถอดเช่นเดียวกันตัวฝากระโปรงนะคะแผ่นซับความร้อนเม็ดอาร์คแต่ละจุดนะคะนี่รูกลมเท่ากันแบบนี้เลยค่ะสภาพเดิมๆสติกเกอร์จากโรงงานแผ่นเพจจากโรงงานแล้วก็สติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบถ้วนค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด หรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซี จะให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะมาต่อกันค่ะกับในส่วนของด้านข้างต้องบอกว่าซุ้มล้ออันใหญ่เข้ากับตัวแบบตัวรถได้ดีมากดูสวยมากนะคะแล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด สิบหก นิ้วค่ะกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะดูแบบมีความโดดเด่นนะเอาจริงชอบนะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะที่ที่จับประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นตัว keyless ด้วยคือสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยค่ะอีกหนึ่งจุดค่ะอยากให้คุณได้ลองสังเกตกับตรงน็อตซับในประตูสภาพเดิมๆนะไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนนะคะหัวน็อตไม่เคลื่อนไม่แตกไม่ขยับนะคะและอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นรูปแบบนะคะ double cab หรือว่าสี่ประตูก็จะได้ความกว้างภายในห้องผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นและบางคนกังวลว่าเฮ้ยรถทรงสูงขนาดนี้จะขึ้นลงสะดวกสบายหรือเปล่าจริงๆคือเขามีบันไดด้านข้างสีดำแบบนี้ด้วยนะคะก็ขึ้นลงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะมีการตกแต่งนะคะสติกเกอร์ Rocco แบบนี้เลยนะคะสีดำเทาเข้ากันได้อย่างลงตัวรวมไปถึงกับด้านหลังแบบนี้สวยนะชอบมากเลยอะดูแบบดูเท่มากๆนะคะมาต่อกันค่ะกับในส่วนของด้านท้ายรถนะคะกระจกเนี่ยก็จะเป็นระบบไล่ฟ้ามีกับไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องมองหลังและกันชนหลังสีดำแบบนี้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ค่ะตัวนี้จากทาง Toyota สภาพดีเลยค่ะนะคะหน้าแม็กไม่เสียหายนะคะไม่ได้แบบว่ามีการใช้งานจนกินหน้าแม็กลึกหรือว่าแบบกินพื้นผิวตัวแม็กไลเนอร์ไปตัวนี้สภาพถือได้ว่าสภาพดีและพร้อมใช้งานค่ะออกไปปุ๊บคุณสามารถนำไปใช้งานนำไปขนของอะไรต่างๆได้สะดวกสบายเลยและนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะกับตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี Rocco เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่าใหม่ มากๆ ใหม่ในที่นี้คือจะแบบบางคนจะมองว่าเอ้ยมองไปแล้วแบบดูใหม่ คือจะบอกว่าใหม่ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนสีดำแบบนี้มีการตกแต่งเป็นแบบสีดำเงาเป็น no black นะคะ แล้วก็สีเงินวัสดุสีเงินด้วย รวมไปถึงกับประตูด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนี่คือสภาพดูดีเลยเป็นเบาะหนังสีดำโดยฝั่งที่คนด้านคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า และที่บอกว่าใหม่คืออยากให้คุณดูที่เพดานรถค่ะ สีดำนะคะแล้วคือแบบว่าดูใหม่ดูสะอาดสะอ้านมาก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะด้วยความที่เป็นสีดำถ้าเกิดว่าสมมตินะ อย่างเก๋อย่างเงี้ยมือเปื้อนเปื้อนเครื่องสำอางต่างๆ ถ้าจับไปคือเป็นคราบที่เห็นได้ชัดเจนมากนะคะ แต่นี่คือสภาพคือดูใหม่ แล้วก็อยากจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ที่บังแดดค่ะ สภาพคือใหม่มาก ไม่กล้าจับไม่กล้าจับเยอะอะกลัวกลัวแบบของเขามีตำหนิ เอาจริงๆ ใหม่มากเนี่ยสีดำแบบดูใหม่ดูแบบสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ถือได้ว่าแบบผ่านการใช้งานน้อยและดูแลรักษารถดีมากๆค่ะ คันนี้ใครได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนรถสวยจริง พูดเลยขึ้นมาแล้วยังรู้สึกแบบตกใจถึงขั้นแบบดูสำรวจทุกซอกทุกมุมนะ สวยจริงอะไรจริงนะคะตัวนี้ค่ะ ใหม่ไม่ใหม่นะคะ ตรงนี้ใหม่อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นตัว multifunction ค่ะ สภาพพวงมาลัยก็คือดูดีสมบูรณ์ค่ะ แบบนี้เลยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะคะ เป็นตัว multifunction นะคะ ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนรับสายวางสายได้ มาพร้อมกับตัวข้อมูลการขับขี่ แล้วก็ตัว cruise control ค่ะ ด้านซ้ายมือหน้าจอนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen รองรับกับระบบนำทางหรือว่าแผนที่นั่นเองค่ะ แล้วก็รองรับแผ่นดิสซีดี ดี วี ดี ต่างๆ เล่น audio radio พื้นฐานทั่วไปเลยนะคะ ด้านล่างตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ก็ปรับระดับอุณหภูมิความแรงของลมทิศทางลมได้ และอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัว four wheel drive ค่ะ ดังนั้นคุณสามารถเลือกปรับโหมดการขับขี่ตามพื้นที่ที่คุณเดินทางได้เลย ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือว่าขับสี่นั่นเอง ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์สอง สองฝั่งด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีควบคุมความเร็วนะคะ ลงทางลาดชันมีในเรื่องของควบคุมการทรงตัวต่างๆ แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี มีที่วางของวางสมาร์ทโฟนได้นะคะ ที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode ช่องใส่ของ แล้วก็ช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ รวมไปถึงกับนี่เลย ตัว cool box ด้านหน้าใหม่จริงเนี่ยเปิดตัว cool box อะไรต่างๆ ช่องใส่ของมาคือสภาพทุกอย่างดูดีสมบูรณ์หมดเลยค่ะนะคะแล้วก็โซนด้านหน้านะคะต้องบอกว่านอกจากจะออปชั่นจัดเต็มแล้วนะคะแอร์แบ็กจัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะได้แอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกัน และลำโพง สี่ ตำแหน่งค่ะ และอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นตัว double cab หรือว่ารูปแบบสี่ประตูดังนั้นเดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนเนี่ยไปดูในโซนห้องผู้โดยสารด้วยว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ อยากจะบอกว่าดูเพดาน ชอบมากเพราะว่าใหม่จริงนะคะ เพดานไม่ได้ว่าใหม่แค่ด้านหน้านะโซนห้องผู้โดยสารเห็นไหมคะไม่มีรอยตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตัวเบาะค่ะสภาพดูดีไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ มาพร้อมกับตัวยึดนะคะเบาะเด็กหรือว่าคาร์ซีทได้ด้วย ตรงกลางค่ะ ดึงออกมาเป็นที่วางแขนอันใหญ่ได้เลย แล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะทุกคนค่ะ ยังมีกับแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ได้ความเย็นที่ทั่วถึงอย่างแน่นอน มีที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ สี่ กิโลกรัมนะคะ รวมไปถึงโซนด้านหลังจะได้ลำโพงเพิ่มอีก สอง ตำแหน่ง แล้วก็แอร์แบ็กอีก สอง จุดด้วยกันค่ะ พูดถึงในเรื่องของความกว้างบอกเลยว่านั่งสบายนะ เอาจริงๆ เพราะว่าเก๋อะก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่งได้ เพราะว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยเขาก็จะ slope ลงแบบนี้ค่ะ เป็นการรองรับสรีระของผู้โดยสารด้านหลัง และสภาพดูใหม่มากตั้งแต่ที่แบบดูหน้ารถท้ายรถจนเข้ามาในตัวรถนี่ยิ่งแบบในตัวรถเนี่ยยิ่งว้าวเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่มีข้อ กังขาใดๆที่แบบว่าทำไมฉันต้องซื้อรถคันนี้ เพราะว่ามันต้องซื้อ เพราะว่ามันสวยมาก ไม่มีข้อติ ไม่มีข้อตำหนิใด ๆ เลยค่ะ สวยจริงนะคะ แล้วก็ใครสนใจคันนี้อย่างที่บอกว่ามาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน ค่ะ เป็นรถปี สิบแปด แล้วก็เป็นรถคัสภาพเกรด A นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วัน เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกระยะการผ่อนได้แบบยาวนานเลยนะคะ ถึง แปดสิบสี่ เดือน มีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจรีบติดต่อเลยค่ะ รถสวยแบบนี้มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะคะ สามารถ inbox มาได้ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ของเรากับศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์กับ แอทไซน์ โตโต้คาร์รวมไปถึงกับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok นะคะ เว็บไซต์ แล้วก็ฝากกับช่อง YouTube ของเรากันด้วยกับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ คุณสามารถที่จะเข้าไปรับชมรีวิวรถรุ่นต่างๆ รวมไปถึงกับการแนะนำรถเข้าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าคุณได้มาเห็นตัวรถจริง คุณจะยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย คืออาจจะบอกว่ามองผ่านหน้าจอตอนนี้บางคนก็อาจจะเอ้ยสวย บางคนก็อาจจะเฉยๆ ดังนั้นอยากให้เข้ามาดูตัวรถจริงได้เลยนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราสาขานะคะเนติบัณฑิตหรือว่ากาญจนาภิเษกก็ได้ รถสวยจริงอะไรจริงค่ะ แต่ต้องรีบนิดนึงนะ อย่างที่บอกว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถคัดสภาพเกรด A รถสวยแบบนี้มาไวไปไวอย่างแน่นอนค่ะ กับ Toyota นะคะ Hilux Revo สองจุดแปด จี Rocco Double Cab โฟร์ Wheel Drive รถปี สิบแปด ค่ะ ใครสนใจอย่ารอช้า และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ